ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ได้เอาตู้คอนเทนเนอร์มาลงที่ลานจอดนะฮะ ซึ่งตู้นี้ก็จะเอามาทำเป็นออฟฟิศนะฮะ เนี่ยอันนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับวางตู้ ครับ ตู้นี้ก็สั่งมาใบละสี่หมื่นกว่าบาทนะครับ เป็นตู้มือสองนะครับก็เดี๋ยวต่อไปก็จะ มาทำงาน ในตู้นี้นะฮะ นะครับเดี๋ยวขอกลับกล้องก่อนนะฮะ อันนี้เป็นรถเฮียบ ซึ่งยกตู้มาจาก สมุทรปราการนะฮะเอามาลงที่ระยอง นะอันนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับวางตู้นะฮะ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นดินใหม่หมดเลย ไม่แน่ใจว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ฐานรอง จะใช้ อะไร ปูนที่ใช้ไอ้ทำเป็นกัน ที่อยู่ตามข้างข้างถนนนะฮะตรงนี้ แล้วก็มียาง รอง support ตรงกลาง นะครับ ตอนนี้ทาง นี่กำลังจะยกตู้ลงนะฮะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยนะฮะ ตู้นี้ขนาดยี่สิบฟุตนะครับ ตู้มือสอง นะฮะ ตู้ยี่สิบฟุต เดี๋ยวพาดูรถ เป็น เอฟ ที อาร์ สองร้อยสี่สิบแรงม้าหกล้อนะฮะ ดูท่อนะฮะ โอ้ เป็นตู้ standard นะครับ ไม่ใช่ตู้ ไฮคิว เป็นตู้ standard นะฮะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นห้องน้ำนะครับตอนนี้กำลังขุดหลุม เคนเคนตัวนี้มันยกได้จักตันนะครับนี่ ยกได้จักตันนี่
ห้าตันครับ
อาตันบ่อ๋อ เคนี้ยกได้ห้าตัน ตอนนี้กำลังยกขึ้นแล้วนะฮะ นะครับ เป็นตู้มือสองนะครับมา ทาสี เสริมเติมแต่งใหม่ให้ดูดีนะฮะ เดี๋ยวพอเรายกมาลง ไว้ในพื้นที่ตรงนี้นะฮะจากนั้นเราก็มา ทำประตูที่หลังเอานะครับเพราะว่าเราไม่มีเฮียบในการเคลื่อนย้ายนะฮะ ก็ มาเอามายกเอามาวางไว้ในตำแหน่งที่ ใช้งานเลยนะครับหลังจากนั้นเราค่อย ขยับเคลื่อนเอานะ ตอนนี้ก็กำลัง จะเอามาวางตรง พื้นที่ที่กำหนดไว้นะฮะ นะโดยมี ยางรถบรรทุกอยู่ตรงกลางนะฮะแล้วก็ขอบนี้จะเป็น ปูน นะก็เดี๋ยว โอ้ร้อนมากเลยนะฮะวันนี้ร้อนร้อนร้อน อืม เป็นตู้ขนาดความยาว ยี่สิบฟุตนะครับ หรือหกเมตร นะฮะ ตู้มือสอง เครนตัวนี้แบกได้ห้าตันนะฮะ ตู้นี้สองตันกว่านะครับ คนขับเครนนี้ต้องชำนาญพอสมควรนะครับ ต้องนิ่งนะฮะ เพราะของตัวนี้มันหนัก เกิดเราขับไม่นิ่งนะ ไปชนรถชนอะไรนะฮะรถบุบเลยนะเพราะว่าของมันหนัก นะครับ เจอปัญหาแล้วครับพี่น้องตอนนี้ยางที่มาลอง สูงกว่า แท่นปูนตัวนี้นะครับ ทำให้ ตู้คอนเทนเนอร์ไม่ได้ไปนั่งอยู่บนแท่นปูนนะฮะก็เลยต้องเอายางออก นะครับ อันนี้ดึงยางออกแล้ว อ่ะเดี๋ยว อ๋อ เคบอเคบอ โท เคไหม ได้ไหม เออนิดหน่อยนิดหน่อย เออ อ๋อ
เอาเสมอเลยไหมพี่
อืม นี่ก็ได้อยู่ อุ้ยแรงเยอะจังทูอู้
ฮะ
ตู้เป็นสองตันดันคนเดียวได้
ไม่ใช่หรอก
โอ้
มันดึงไม่ได้เดี๋ยวมันจะเป๋
อะไรเหรอ
เนี่ยมันต้องดันไว้คนหนึ่ง
ไว้
ครับที่ไหน
อืม ได้ยัง ฟังฟังไม่ดีอ่ะ อ๋อ ได้ยัง โอเค โอเคยัง
เขียนแล้ว
ได้ไหม <laughs> ไม่มันขยับได้เหรอ
ใช่กลางมันลอย
อ๋อ
โอเคผมมีสุด
ได้ สุดบ่ โอเคประมาณนี้ ครับต้องให้มันลอยจาก ดินมิฉะนั้นสนิมขึ้นแน่นอนนะครับ อืม ตัวมือสอง สอง สี่หมื่นกว่าบาทนะครับใบนี้ นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้น โอเคครับพี่น้อง สวัสดีครับ